นี่ครับเปลี่ยนไม่ปิดนี่แล้วก็มาปิดข้างครับเดี๋ยวสิดึงผ้าครับนี่ใส่สามเหลี่ยมผ้าแบบสีครีมหรือสีขาวหรือสีหยังเลยครับเจ้าสีดำครับถ้าสีดำมันดึงมันสีเวลาคือวิธีเฮ็ดหม่องใส่ดอกแหลมครับนี่ ดอกแหลม นี่ครับอ่าโอเคเรียบร้อย สวยงามบ่บัดนี้พี่น้องขานอันนี้อัน นี่ครับเปลี่ยนไม่ปิดนี่แล้วก็มาปิดข้างครับเดี๋ยวสิดึงผ้าครับนี่ใส่สามเหลี่ยม ใส่สามเหลี่ยมเพื่อสิดึงผ้าสโลปขึ้นครับนี่ ด้านข้างนี่ครับตัดไม้มาขึ้นโค้งก่อนครับให้มันเข้ากับข้างรถก่อน หลังจากนั้นก็ยังค่อยมาดึงผ้าดึงหยังอีกที่หลังครับให้มันสโลปให้มันนั่นเก็บทั้งสองข้างข้างนั้นเหมือนกันครับ ข้างนั้นก็กำลังตีโค้งอยู่นะครับ นี่ เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค ครับไอ้ที่ว่าเก็บกรอบครับเก็บขอบด้านข้างตู้ครับ นี่ใส่ลายใส่หยังครับนี่ หมองใส่มินหลอกมินเลอครับนี่วางพื้น นี่ ต่อกำลังเก็บอยู่
อยู่พี่
นี่ครับทั้งนี้ก็
นี่อยู่พี่
ทางแม็กกำลังสีหุ้มนะหุ้มผ้าครับนี่ นี่
ยังเฮ็ดให้แต่ดึงไปอีก
กำลังสีดึงผ้า ดึงผ้าหลายข้างอ่ะพี่น้องไอ้นี่ใส่กรอบข้าง
ไปเฮ็ดใหม่ก็คือใช่ อันนี้แหละ
ดึงผ้าแล้วก็สีทาได้ชิ้นครับนี่
คือบอกว่ามันเสมอกันรถ
เสมอแต่
อย่างเงี้ยขาอย่างเงี้ยดึง
<laughs> นี่คือดึงไอ้ผ้าตึงนะครับผ้าลายมันตึงๆจังหน่อย หยอดกาวไว้ครับเพื่อให้มันตึง นี่เบิ่ง เดี๋ยวหยอดไปแล้วเดี๋ยวหม่องไหนบ่เอาจังค่อยตัดออกครับจังค่อยเน้นเอาหม่องไหนลายเดียวครับมันเน้นตามลายมัน ยังแต่เคยเห็นทุกคลิปนะ นี่ครับ เน้นตาม หม่องที่สิเอา
แข็งเลย
นี่คือการดึงผ้าครับ อยากได้ลวดลายแบบไหนก็ดึงได้ หลังจากนั้นก็ติดทาเรซินครับมัน นี่ครับ เดี๋ยวข้างในยังจะเน้นตามจุดอีกทีหนึ่ง หม่องไหนสิปล่อยหม่องไหนสิเอาครับ
แข็ง
หยอดก็คือหยอดให้มันตึงนะครับหยอดให้ตึงให้ผ้าตึงก่อนแล้วเราไป เน้นเอาที่ลวดลายอีกทีหนึ่งว่าจะเอาลวดลายยังไงครับนี่ครับ ดึงให้ตึง ระบบสองภาษา
ง่ายเลย
นี่ครับ
ง่ายไปเลย แล้วฟ้องภาษาติ
อ่าดึงให้ตึง
ดึงให้แน่นหมดเลยนะมันยัง
อ่า
ดึงให้แน่นติ
นี่ครับ ดึงให้ ตึงๆ
ดึงให้ตึงดึงให้ตึง
อืม หลังจากนั้นก็ตามลายตรงไหนเราจะเอาออกเราจะอะไรก็
เจอมาพี่จริงครับ
เราก็เน้นแล้วก็ติดกาวครับ
เจอเสียเดียว
ติดเอาตามลายนะครับเนี่ยเพราะเรามันมีลายอยู่ตรงกลางครับก็คือจะใส่เป็น mirror ด้านข้างนะครับเป็น mirror ลาย ไฟใส่ไฟอะไรประมาณนั้น แล้วก็ มาติดตามลาย นี่ครับ
เตอร์ของผู้ใดของต่อ
ต่อ หลักของตอน
นี่ครับ ตรงนี้จะไม่เอานะครับ ตรงนี้จะตัดออกนะครับ เอาเฉพาะตรงนี้ ตรงนี้จะตัดออก เพราะว่าจะใส่เป็น mirror
เข้าวะล่ะ เข้าวะล่ะ เข้าจ้ะ
ตรงไหนไม่เอาก็ตัดออกนะครับ เป็นเศษ
ตัดเอาว่าไปทิ้งไปผ้ากาวไปผ้ายา
เดี๋ยวไปทาเรซินอีกทีนึงครับ อืม
ครับขามันคน อืมราคาเลย เอาไปตั้งผมนั่ง เอา เอาไปผสมท่ารถ
ล่อของต่อ
ผสมแล้วก็ก็ต้องฮะ
นี่ครับ
ล่อของต่ออันนึงค่าเที่ยวเดียวเลย
ฝั่งนั้นยังไม่ได้หุ้มนะครับ
ใส่แล้วดิ
ยังไม่ได้หุ้มผ้า
จากแล้วนึกว่าจะใส่ที่หลังเนาะ
แต่ตัวนี้จะหุ้มผ้าแล้วครับ
เอาไม่ได้ดอกกันนะ
ก็คือหุ้มผ้าแล้ว แต่ตรงนี้จะเอาไว้นะครับ
เก็บไว้ก่อน
ใส่ลายนะครับ ก็คือจะเจาะออกเวลาทา อ่าเรชินเรชินทาเฉพาะตรงฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ทานะครับเรชิน เดี๋ยวพอทาเรชินเสร็จก็จะมาตัดตรงนี้ออกครับ
ตัดอยู่เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้
นี่จะเหมือนข้างนั้นครับ หลังจาก ดึงผ้าแล้วนี่ก็เอามาทาเรชินครับ อ่าเรชินก็ยังที่เคยเห็นทุกคลิปครับการผสม อืม มีตัวเล่งตัวอย่างนี้ครับนี่คือผสมแล้ว ทาเรชินทาช้ำๆเรียบๆครับ แนะนำเวลาผ้าที่เอามาดึงเนี่ยต้องเอาผ้าแบบสีครีมหรือสี ขาวหรือสีอย่างเลยครับจะเอาสีดำครับถ้าสีดำมาดึงเนี่ยมันสีเวลาทามันสีบ่หูว่าเปียกบ่เปียกอะครับ นี่ทาให้ช้ำๆเลยมองไหนที่เอามองนี้บ่เอาครับบ่ได้ทาครับมองนี้บ่ทาทาเฉพาะมองแถวจุดที่เอาเอาเลยครับ ตามที่เบิ่งทุกคลิปแล้วครับก็เห็นอะไรเบิ่งทุกคลิปครับเพราะว่าหาเทียผู้ลางคนก็บ่เห็นคลิปอื่นกับมาเห็นคลิปนี้ก็จะได้รู้จัก วิธีการทา เรชินครับขึ้นรูปไฟเบอร์แล้วครับเนี่ย เรชินขึ้นรูปไฟเบอร์เนี่ยครับ ทาจนตัวงาน บ่พอกับผสมใหม่ครับจะอย่าผสมทีเดียวครับอย่าผสมหลายทีเดียวนะครับเกิดทาบ่ทันมันสิแห้งครับต้องผสมทีละน้อยครับทาไปทีละน้อย อืม ครับวิธีผสมคือทาเทเนื้อลงไปครับนี่เนื้อเละชิ้นนะครับเนี่ย อ่าอ่าพอประมาณอืมนี่ครับวันนี้ก็ใส่ตัวเล้งครับ ตัวเล้งไม่ต้องใส่หลายเลยครับตัวเล้งใส่น้อยๆครับนี่ครับเออ
ท้าเกือบไปเลยนะ
เออถ้าเกือบ
อ่ะเอาตัวเล้งใส่ประมาณ ฝาหนึ่งครับนี่เอาตัวเล้งใส่ประมาณฝาหนึ่งจอกนั่น อันนี้ใส่สองฝาเลยท่านแล้วมาฮะ
ย่านไม่แหงซ่า
อ่ะโอเค
คุณมันคุณเหรอวะพี่นี่
คนมันเข้ากันครับเพราะเปลี่ยนสีนี่ก็ถือว่าใส่ได้ครับเนี่ย
เออไปก่อนวะ
ตีให้เข้ากันครับ อืม นี่ครับ อ่าหลังจากนั้นก็เอาแปรงทาเลยครับเนี่ย แปรงจัดการเลย นี่ถ้ามันฉ่ำถ้ามันเปียกก็โอเคแล้วครับใส่ได้ กับการทาเล็บชิ้นครับ นี่ โอเค ที่นี้ก็ต้องทากันครับมองใส่ดอกแหลมครับ ดอกแหลม นี่ แล้วก็เคลียร์ครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็ ขัดแต่งครับนี่อันที่ขัดแต่งแล้วครับนี่ม้วนครับนี่ม้วนเดียวม้วนอย่างให้มันสโลปสวยๆครับนี่มองใส่ดอกแหลมครับ อ่านี่ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างใน นี่ใส่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ดอกแหลมครับ สวยๆหุ้มหนังครับเดี๋ยวหุ้มหนัง โอเค นี่ครับหลังจากทาเรซินแล้วก็ ตัดออกครับมองได้เปล่านี่ครับ คัตเตอร์คมๆตัดออกครับถ้าปล่อยจนแห้งครับไป มันสิตัดยากครับต้องเลยใส่ลูกหมูตัดครับนี่ตัดเพราะตอนเหนืดๆนี่มันสิตัดง่ายครับ
แล้วเราเกียร์นี่แล้วจะเข้า
คือคัตเตอร์ คัตเตอร์นั่นออกเลย
เอาน้ำมันล่องมันกัน
คัตเตอร์ตัดออกเลยครับเนี่ยมองที่บ่เอานี่ครับ
เติมได้บ่ ล่องสูบ
มองนี่ใส่ mirror ครับนี่
ได้ตัวนี้
ลวดลาย โอเค นี่ครับหัวหน้าห้องกำลังเฮ็ดอยู่
แห่งก่อนแล้วหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องกำลังเฮ็ดอ่า
แห่งก่อนแล้ว
คือการโป้ครับก็คือดึงผ้าแล้วทาเรซินแล้วก็แบบทุกๆคลิปแหละครับดึงผ้าทาเรซินแล้วบัดนี้ก็มาโป้อีกทีนึงครับพอเสียมันเรียบครับก็คือบ่ให้มันเป็นเม็ดไอ้ ของไฟเบอร์ครับพอทาเรซินกับไฟเบอร์ล่ะพี่น้องถ้ามันเป็นเม็ดแล้วมันสิบ่สวยงามเป็นหนังคางคกครับต้องมาโป้เอาโป้เหลืองเนี่ยโป้พลาสติกนี่ครับโป้รถยนต์นี่แหละ เอามาโป้ทับอีกทีนึงครับแล้วก็ขัดอีกทีนึงครับโป้แล้วก็ขัดขัดแล้วก็โป้อยู่นี่นะเอาจนเนียนเอาจนแบบ ส่ำหน้าตะลิ่งพุ่นละ คือเพิ่งเอาสิเนียนส่ำใด เนียนส่ำหน้าผู้โป้อยู่นั่นล่ะ นี่ จังค่อยสิได้คันบ่ซั่นบ่ได้ โอเค นี่ครับวันนี้ก็จะเป็นการหุ้มหนังดอกแหลมครับนี่ใส่ดอกแหลม ได้แล้วเดี๋ยว
เออที่บ้าน
ตัดหนังละตัดหนังทากาวเลยอันนี้สร้างต่อก็เดี๋ยวกาวมาทาใหม่ครับ
วันนี้เฮ็ดแล้วเดี๋ยว จะเฮ็ดตัวนั้นให้เพิ่นจะได้ประกอบเข้าไป
เดี๋ยวทาใหม่แล้วก็สินั่นแล้วบัดนี้ นี่ ทาใหม่แล้ว ตึกตักตึกตักอ่า
นี่
ทาใหม่
อันคันบ่มีก็จูงมาตัว
สร้างต่อแล้วว่า
ไม่ยากสิ
สังเกตบ้างแล้วเอาแปรงสีฟันหาเอานี่สิดีกว่ามั้งแล้วว่าแล้วเอาแปรงสีฟันหาเอาก็ได้แล้วว่านี่ นี่เห็นบ่แล้วว่าเฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่า
เกิดมา
อ่าเฮ็ดได้แล้วแล้วว่ายามแลงแล้วก็สิล้างไว้แปรงเขียวอีกแล้วว่า
เอาไปแปลงอีกดิ
ใส่ ทูอินวันเลยแล้วว่า เออครบวงจรแล้วว่าต้องใส่ได้หลายอย่างของช่างแล้วว่า อืม
ได้หลายๆอย่าง
แล้วมันไปเอาเขามาไปน่ะระเบิดเด้อ
อืม นี่ครับ
ไอ้เลสซิ่งอ่ะ
อ่า
เอามาแล้ว นั้นระเบิดเด้อ ว่าธรรมดามันผสมอย่างสักอย่างอย่างไฟใหม่บุ๊บมันดิ
อันนี้คือทากาวเลยครับทาแล้วบัดนี้ก็เอาไอ้
ไม่ธรรมดาที่เลสซิ่งเจ้า
ไอ้
ผมว่าแล้วมันนี่มันผสมอยู่เหมือนนั้น เด็กน้อยมันเล่นเอา
อืม
ผสมกับอย่างไฟใหม่บุ้มมันเลยคือลักษณะนี้
เรียบร้อยแล้วว่า ผิวสิเนียนเลยแล้วว่านั่นแล้วว่า
โอ้เนี่ยดีตัวนี้
เออเนียนปั๊บเลยบ่เป็นก้อนเป็นนั่นเลยแล้วว่า
อ่า
อ่าแล้วว่าแล้วแล้วแล้วว่า
ครับนั่นไหมแม่ล่ะ
เดี๋ยวกันตั้งไปก่อน
แล้วว่าเดี๋ยวกันแล้วว่า
อ๋อ
ทีละขั้นตอนแล้วว่าเดี๋ยวมือที่ไปจับนั่นเป็นยางอย่างแล้วว่ามันสิเป็นก้อนแล้วว่า
สายเฮ็ดเนียนแล้วดิ
อ่านี่ เออนี่แล้วว่าอุตส่าห์หาวิธีเฮ็ดเนียนล่ะนี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอานี่เอาแปรงสีฟันที่เฮาใส่อยู่นั่นล่ะนี่ว่าทาทาแล้วก็ล้างไปแปรงต่อ <laughs> จะหาเฮ็ดเด้อล่ะพี่น้องเว้าเล่นนี่เด้อไปพ้นเว้าไปทั่วซิเด้อ เอาอันไหนที่บ่ใส่แล้วนั่นล่ะอันไหนที่บ่ใส่เซาใส่แล้วนั่นล่ะเอามาจุ่มทา มันก็สิเนียน
มันจริงเขาว่าเล่นอยู่
เออ <laughs> นี่ เนียนดีแล้วว่าสร้างต่อว่าเนียนคักแล้วว่าบ่เป็นก้อนจังไดเด้อล่ะแล้วว่า ลองเบิ่งพี่น้อง กับการทากาวหุ้มหนังครับอันนั้นหนังหนังคือสิหุ้มกับทากาวกันครับขูดไว้แล้วสร้างแบบเราขูดไว้แล้วเรียบร้อยอืม ทางนี้ทางต่อก็เลยเอามาทาถ่าอาจารย์เพิ่น โอเค นี่ครับปาดหนังเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็หุ้มครับนี่ทางแม่กำลังหุ้มไว้เดี๋ยวใครแนวกันพับเข้าครับเพื่อที่จะปาดนี่ รอให้กาวมันแห้งสักหน่อย อืม หลังจาก ปิดแล้วก็หุ้มหุ้มแล้วก็ตัดออกครับมองเกินมองหยังก็ตัดออก
เอา
เอาใส่นี่นะถือว่า เดียวใส่หน้ากล้อง เรียบร้อยครับนี่โอเค เดี๋ยวสิเพิ่งก่อน
เราต้องหาจุด
นี่ครับหลังจากติดแล้วก็มาเย็บกับ
แล้วก็มายึดตัวนี้ ยึดยาวเข้าไปเลย
แผงครับนี่
เดี๋ยวกาวสองหน้าใส่ให้ก็ได้มั้ง
แผงข้างข้างหน้าแผงช่องหนึ่งโอเค
เดี๋ยวไปใส่กาว กาวสองหน้าเอาเข้ามาได้หน่อย
เนี่ยใส่นี่
อ้อม
นี่ครับ ไอ้จอ ใส่ดอกแหลมครับ ถือสายไฟ
ก็เถอะ
ขอโทษขอโทษ
ลองลองสิครับ ยังไง
นี่ครับ ใส่ดอกสะบานเจาะนะครับอันนี้ติดก่อนนะครับติดกาวสองหน้านะครับตัวนี้ติดกาวสองหน้า นี่ครับ หันปึ๊กเดี๋ยวแหลมมาใส่ครับเนี่ย โอเค แผงเศร้า แผงเศร้าแบบน้อยๆ นี่ครับ ก่อนให้ติดครับนี่ก็กระดอกแหลมเหมือนกันครับอยู่ด้านหลังครับนี่ครับเอากาวสองหน้าติดครับเนี่ยกาวสองหน้าติดเหนียวตึ๊บเลยนี่ครับเนี่ย นี่แบบ สาม เอ็ม ติด นี่ อันนี้อยู่ด้านหลัง นี่ครับอันนี้ที่อยู่นี่ อันนี้ของทั้งพุ่นแล้วครับเนี่ยปิดทาง เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ใส่กันแล้วกัน นี่ครับทั้งนี้ อย่าวินเด้อพี่น้องนี่ให้เบิ่ง นี่ผมหนังแล้วนี่ นี่ประมาณนี้ครับเนี่ย ใส่ครับเนี่ย เป็นหม่องใส่ดอกแหลมครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวสั่งต่อแล้วสิมาใส่ ตัวเก็บข้างตู้เลยครับตัวเก็บข้างตู้นี่ หลังจากโป้แล้วครับโป้แล้วก็พอที่แห้งแล้วก็มาขัดครับเนี่ยขัดมันเรียบครับเนี่ยตอนนี้กำลังขัดเดียวสั่งดิงกำลังขัดเนี่ย เรียงขัดเรียงโป้บอกเราแล้วว่า ถนัดเบิดอยู่นี่แล้วว่าเดี๋ยวเกี่ยงทำไหนแล้วว่า เกี่ยงเอิดเติดแป้นเอิดเติดเกี่ยงไม่ลายแล้วว่า บอกเราได้เลยความเกี่ยงแล้วว่า นี่ครับ ขัดเกี่ยงดีๆแล้วก็ได้หุ่มหนังสวยๆครับ นี่ อันนี้กำลังเก็บหม่องเก็บปีครับเนี่ย เสียงยามแล้วกำลังเบิ้งอยู่แล้วว่าเจ้าของรถเบิ้งแล้วว่าเอาแบบจ้าๆเราเฮ็ดให้เห็นเห็นเลยละตั้งแบบว่าเฮ็ดให้เห็นเห็นรถแล้วว่านี่ หม่องใส่ปี เดี๋ยวสิว่าซื้อมาตีแล้วว่า หลังจากใส่ แผงเช้าแล้วแผงเช้าแบบไหนครับอันนี้เป็นดอกแหลมเนาะ
แหลมครับ
แหลมอันนี้ผลไม้เองครับนี่ก็ได้ บวกใส่บวกลบใส่ลบเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ซีเรามันอยู่ข้างในนะครับ
ซีซีนี่ครับ ซีมากับนี่เห็นบ่อ่าครับต่อแยกออกต่างหากครับ
ครับ
ซีกับต่อพุ่นเลยอันนี้เหลือไว้แต่ดอกครับนี่ยัดใส่เลย อืมอันนี้เป็นแหลมผลไม้เองเลยครับเนี่ย เล็บนี่ขันน็อตเรียบเลยครับเนี่ย
เป๊ะ
โอเค เรียบร้อยนี่ประมาณนี้ ข้างหน้าเป็นดอกแปดนิ้วแล้วครับแปดนิ้วเฟียดปัก ของผลไม้กันครับ โอเค ทางบุญทางตอนกำลัง อ่าเล็งอยู่แถวมุมไหนแถวจุดใดแล้วว่า เดียวขนาดใดท่านแล้วว่า อ่าอ่าอะไรเงี้ยเอามาจำทั้งผีบางทางต่อเอามาเออติดหัวทั้งผีเลยอ่ะเออ เออให้มันเหลือช่องมองหันไว้ยังค่อยสิงามดีเขาว่า เออ นี่ครับ เลี้ยงหาจุดศูนย์กลางอยู่แล้วมา มองใส่แหลมเหมือนกันแหละเดี๋ยวเราก็ขันติดแหละ โอเค นี่ดอกประตูหลังเลยครับนี่เป็นแหลมใหญ่เจ้าข้างหน้าจะเป็นแหลมน้อย นี่ครับ ดอกประตูหลังนี่ใส่แล้ว แผงซ่าหน่อยๆนี่ครับ ว่าอยากได้สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ครับทีมงานแหลมดังเนี่ยแหละ แต่ว่าล้ำ เฉพาะรถจะมาติดตั้งเลยครับ นี่ กำลัง เรียบร้อยละใส่นั่นใส่นี่ยัดละบ่ฮู้ว่าสิยัดเขาได้บ่
ไอ้ มันต้องได้
ได้ใช่ไหมข้างนี้เป็นคืออยู่ถึง นี่ครับอ่าโอเคเรียบร้อย สวยงามบ่บัดนี้พี่น้องขันอันนี้อันโตแผงซ้าวนี่เอาเทียบกาวสองหน้าติดเอาเลยครับสามเหลี่ยมแล้วก็ ข้างหน้าดอกครับขันน็อตครับเนี่ย ใส่แล้วเรียบร้อย
บ่
เจาะขันครับ โอเคอันนี้ขันดอกนะครับ นี่ขันนี่ขันแล้วแล้วนี่บางหนึ่งบางของจางพงแล้วขันท่านแล้วทั้งแล้วก็ขัน นี่ขันแล้วแล้วครับเนี่ยรูปแบบรูปลักษณ์ครับเนี่ย สุดยอดข้างหน้าดอกข้างหน้าครับ อยู่นี่ โอเคเรียบร้อยครับกับการใส่ดอก